เลยวะ
กูก็ไม่รู้
ชักเบาไอ้สัส
เออ
อาบิดเลยนะโอเคบาย
มึงต้องการอะไรเนี่ย มึงต้องการอะไรจากจากสังคมเนี่ยเฮ้ย
อืม
ต้องการความรู้บอกไป
ไม่ต้องการอะไรกันนะ
บอกไปต้องการความรู้จากสังคม
What do you want in public ไอสัตว์
นะสไลด์อีกอะ ปล่อยอะไรเขียวๆใส่กูก็ไปเรื่อย
แบ่ง กูไปละ
อีเมลไม่ถูกต้องกูเริ่มโมโหแล้ว กูเริ่มเครียดแล้วตอนนี้
ทำมันลำบากขนาดนั้นให้ผมทำให้ไหม
<laughs> ไม่เอา ไม่ต้องพี่จะทำด้วยตัวเองเลย
พยายามต่อไป
มีความตั้งใจ
พยายามต่อไปครับ
แต่ก็อ่อนหัด
สู้ต่อไป
มีความตั้งใจที่สมัคร Dragon Nest
สู้ต่อไปนะคิง
แต่ก็อ่อนหัด
เฮีย
ตลกกันไหมสัตว์
ตึงโป๊ะ
เดี๋ยวก็ได้เองเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละเออ
กูก็เพิ่มไปรอบได้ไม่นึกว่าวันหนึ่งมันจะกลับมาเล่น
เราจะเกิด
ไปหาในถังขยะก็ไม่มีแล้ว
กูก็กูก็คิดเหมือนกันจนกระทั่งไอโอมมาชวนกูมาพีพีเนี่ย
กูก็ไม่คิดเหมือนกันจนกระทั่งกูได้เจอกับ
รีวิวซี
สูต้นไม้ที่หน้าบ้าน
ฮาซุปหน่อไม้
รู้สึกปวดท้อง
มึง
กล่องราชาจะไม่ออกให้กูเลยเหรอ
ต่างคิง ชื่อสำหรับแสดง คิงเซอร์
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อะไรวะกรุณากรอกชื่อแสดงก็ไอ้เหี้ยกูก็กรอกแล้วนี่หว่า
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดไม่ได้แดกเลยครับ ไม่ได้แดกหรอกครับ ตกเก็ตตกเก็ต
แพ้ทำมั้งเนี่ยกูเนี่ย ใครจะรู้ว่าปรับ hard แล้วแม่งเล่นยากขนาดนี้
ปรับหาอะไรวะ ตั้งแต่มึงเล่นเกมเฮียอะไรวะเนี่ย
ปกติเล่น beginner ไงทีนี้ปรับลองปรับ hard ดูโห ทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ย
เอ Killing Floor นะ
ไม่ใช่
คุณได้แก้ไขข้อมูล
Killing Floor ใช่ไหม
ก็ ก็บอกอยู่อะไรเด่น
ไซเดนเกมเฮียอะไรวะ
เกมเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
แพ้ทำมั้งกูเนี่ย ปรับ hard ปุ๊บแม่งเก่งที่หายเลยเนี่ยบีบคอกูเองอ่ะเนี่ย พอไอ้นั่นหยุดว้าปุ๊บอ้าวไอ้นี่บีบคอกูอย่างเดียวเลยนะ
กูรู้ไหมมัน warp พี่หมายมันใช้คอมมันใช้เครื่องอะตอมอยู่นะ ถึงได้ warp อะนะแหลกแต่หา
อ้าวชนะเว้ย
มึงออก
<laughs> สุดยอด
ไอ้ขามึงออกเฮลฟลาเวอร์มาดิเวลามึงเห็นตัวมึงกดใส่มัน
เออออคิดเนี่ย
มันใช้ skill ไม่ได้
มันออกของไม่ได้ skill ได้อย่างเดียวเนี่ย
มึงก็ปาโปเกบอลจับเลยไปเฮีย
มึงไม่ออกของอ่ะอย่างนี้อ่ะมึงถึงมันถึง warp อ่ะ
มันออกไม่ได้
บอกให้เลือกเบ็ดเมงมา
มัน skill ได้อย่าง
จะได้ตีเบิร์นมานา
เบ็ดเมง
เดียว
มันจะได้ warp ไม่ได้
คือเฮียอะไร
ไม่ใช่แล้วหมา
มึงไม่มึงไม่ออกอะไรบ้างอะบิงเงี้ยไม่ออกอะ
เออมันมันรับไปมึงก็บิงไปดักดิเออ
กูเล่น กูเล่นไม่เป็น
มันโง่ไอ้เหี้ยใครก็จะไปรู้มัน
เออ
อืมพวกมึงนี่ก็ฉลาดกันทุกคน
กูเล่นไม่เป็นเว้ย
<laughs> ฉลาดกว่ามึงอะฉลาดกว่ามึงอะ
เนี่ยเด็กๆก็ซุกซน
โอ้แล้วทุกคนเลย
อยากเป็นหมอค่ะ
คุณแล้วทุกคนนี่เฮียอะไรกันเนี่ยฮะ พวกเราทุกคนมันเฮียอะไรกันครับ
เด็กๆก็เฮียทุกคน
อยากเป็นหมอหมอเหี้ยแล้วหมอนวดเลยสัส
<laughs> นาบเลย
เรียนเรียนหมอสองเดือนจบค่ะ
โดด โดดอันนาบ
หมอนวดอ่ะ
เออ
เป็นเลือดหมอเหี้ยหมอนวดเลยสัส
บอ
คอมโบอืม
อี เฮ้ยเก้ เสียงคีย์บอร์ดใครมันน่าเลื่อมใสยังวะ
มันดังขนาดนั้นเลย
โอ้ยดังนะเว้ย ดังจริงดังจริง
กูก็ได้ยิน
เหมือนไอ้เหี้ยเหลี่ยมเลยอะ
เฮ้ยไอเหลี่ยมหนักกว่านี้
ไอ้เหี้ยเลยปกปักปกปักปกปัก
มันจะมันอะไรขนาดนั้น
หาย
โอ้มันไม่ได้มันไม่ได้มันด้วยไมค์มันไมค์มันอยู่
โอ้
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเว้ย
ที่ ที่บอก
เย้ดีใจด้วย
สัตว์
ดีใจด้วยครับดีใจด้วย
แป๊บนึงเข้าอีเมลก่อน
แล้วใครจะเล่นอะไรกันบ้างเนี่ย
ครับ
ดีใจเลยครับหำใหญ่ขึ้นครับ
ฮะ
แล้วใครจะเล่นอะไรกันบ้างเนี่ย
กูเล่นเวท เล่นเวท
เล่นอะไรอ่ะพี่เล่นไอ้นี่พี่เล่นพระพลา
อืมเดี๋ยวยิมซีเอง
ประมาณนั้น
ผมเล่น Dragon Nest ครับ
เดี๋ยวยิมซีเอง
ผมไม่คอมครับ
ทางนั้นเรื่องของมึงเหอะไอ้สัตว์
<laughs> ผมขอโทษครับ
ไอ้เหี้ย
อืม
ส่งมาดิสัตว์อีเมลอ่ะมึงจะส่งมาไหมไอ้สัตว์มาแล้วว่ะเว้ย
ไม่ส่ง
ไม่ส่ง
มาแล้วเว้ย
I don't know who you are
มีอายุนี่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 คลิกคลิกคลิกอะไรอ่ะ
เอาไป
เย่เย่
กรุณา
ทำไมวะ
เย่
จำรหัสสองสอง
อายุอะ
เย่
เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอง สองเจ็ด
เจ็ดสองหกสาม
มัน มันบอกรหัสของท่านใช่ไหม
อ่าแล้วก็พี่ก็ไปเข้าไปยืนยันข้างในนั้น
งัดแม่ง
บ้า บ้า กูก๊อปไปก่อนเลย
อะไรอะไรไม่ได้แดกไม่ได้แดก
กันลืม
ไม่ได้แดกครับมาเห็บ
ก๊อปไปก่อน เฮ้ยยิ้มขึ้นมาดิสัตว์เอ้ย เออ กดเบอร์โทรไว้ก่อน สอง
ผ่านกำลังเข้าสู่
พักก็เอ้ยอีเมลพี่อีเมลอะไรวะ
เฮ้ยได้แล้ว
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวลงแล้วไปเล่นด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอีเมลกูอะอะไรวะ
เฮ้ยผ่าแม่งโหลดเร็วกว่าพี่คิงอีกอะ
เอออืมอืมอืม
อ้าวแต่ไฟเสีย
เสียเลย
มึงต้องแตกไฟล์ไม่ใช่เหรอ
เย็ด
มันอะไรไม่รู้อะ
เออมันต้องแตกไฟล์มึงโหลดมา
อ๋อ มัน มันอ่ะอันนี้อันนี้โหลดตัวเต็มยัง ตัวเต็มเลยใช่ไหม
ก็ฟูลดาวน์โหลดไง
มันจะขึ้นเป็นกล่องแล้วล่ะ
อ๋อเออจริง